สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน ในคลิปนี้นะคะ JK โน ก็มาแนะนำที่ดินนะคะ เป็นที่ดินเปล่านะคะทุกท่าน อยู่ที่ด้านหน้าของสนามบินจังหวัดขอนแก่นนะคะ บนเนื้อที่ 88 ตารางวาค่ะ เจ้าของขายเองนะคะ ในราคา 1,370,000 บาทค่ะทุกท่าน ถมแล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านหน้ากว้าง 16 เมตร ยาว 22 เมตร อยู่หลังโรงพยาบาลศัลยกรรมแดอุน อยู่หลังร้านตำกระเทย ห่างจากถนนมะลิวัลย์ 200 เมตรเท่านั้นนะคะทุกท่าน เป็นที่ดินเปล่าที่อยู่ใจกลางเมืองกันเลยทีเดียวนะคะ ที่ดินในคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะสร้างหรือประกอบกิจการใดๆนะคะ ก็ทำเลเรียกได้ว่าดีกันเลยทีเดียวนะคะทุกท่าน บนเนื้อที่ 88 ตารางวา ราคา 1,370,000 บาท สนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดชมพื้นที่จริงกันได้นะคะ JK โน เพียงมาแนะนำเท่านั้นนะคะ ทางเราไม่ใช่เจ้าของที่ดินไม่ใช่นายหน้านะคะ เพียงแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับที่ดินทำเลสวยๆ บ้านสวยๆ เพียงเท่านั้นนะคะทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ใส่รายละเอียดต่างๆไว้ให้ที่ใต้คลิปเช่นเดิมนะคะ เหมือนกับทุกคลิปนะคะสำหรับวันนี้เราก็ขอลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ